ก็ถือว่ามื้อนี้นะครับเราก็ได้รับ อ่า ความสุขนะครับ ถือว่าทางลุงพลนะครับเพิ่นได้มาแบ่งปันนะครับอ่า
ครับ
เพื่อกับผู้เฒ่าผู้แก่เฮานะครับ ซึ่งก็ ในส่วนนี้นะครับ ผมทั้งสองหมู่บ้านก็ละได้ไปพิจารณาในการ
ครับ ครับ
อ่าละมอบเพื่อ อ่าบุคคลที่เหมาะสมที่สุดนะครับอ่าผู้ที่สมควรได้รับนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทางยูทูบเบอร์นะครับที่ได้ประสานงานเรื่องนี้แล้วก็ อ่าผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างถิ่นวะ
ครับคุณเฮียเล้งกับ
ครับ อ๋อ
เฮียเล้งเจยุ้ยแล้วก็คุณมุกอันดาครับ
ครับ ขอบคุณนะครับอ่าทุกท่านเลยที่อ่าได้ส่งทั้งผ้าห่มแล้วก็ไข่มาครับผม
ครับ ก็เดี๋ยวจะมีมาอีกครับแต่ว่าตอนนี้มันมีมาแค่นี้ก่อนเพราะว่าผ้าห่มหมดตอนนี้
อ๋อ
ผ้าห่มร้านนี้หมดเดี๋ยวจะไปดูร้านใหม่ครับครับ
ครับ อ่ะก็คือเราสั้น
โอเคครับครับผมก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ให้ผู้ใหญ่ครับให้ผู้ใหญ่พิจารณาผู้ใหญ่ได้รับก่อน
อันนี้บันทึกใหม่ละ อันนี้บันทึกใหม่
ฮะ บันทึกไหมโอ้โห สุดยอดเลย
เจ็ดสิบเจ็ดครับ เจ็ดสิบเจ็ดกับผู้ใหญ่คุยกันเลยเรื่องผู้รับผู้สูงอายุครับ เพราะว่าผมมารู้ว่าบ้านใดมันผู้สูงอายุหลายนะ
จอเจ้เอาเอาเอาอายุหลายกว่าเป็นหลักบ่หรือ
แม่นครับอายุหลายขึ้นมาก่อนครับเพราะว่าเขาเป็นห่วงแบบนั้น
เออ ผู้เฒ่านะ ผู้เฒ่าที่มันบ่มีนะ
ลงมาต่ำ
อืมแมน
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อนี้เขาก็สิส่งมาอีก แล้วเขาก็ต้องไปหาร้านใหม่เพราะว่า
ให้ผู้ใหญ่กล้าแล้วก็ผู้ใหญ่หมู่สิบสี่เกษตรสมบูรณ์นะคะ
ก็ ก็อาจจะบ่ทั่วถึงแต่ว่าก็
เพิ่นจะไปพิจารณาแจกให้คนแก่คนเฒ่าเด้อ
ส่งให้เบิดเลย ผมมีการเก็บไว้ผมมีกัก กักครับผมส่งตลอด จนกว่าจนกว่าภารกิจนี้มันจะเบิด
วันที่สิบห้า
เขาก็ถามอยู่ว่า อ่าเป็นห่วงอยู่ว่า เมื่อยบ่ บ่เมื่อยดอกผมว่าช่วงนี้เขา
วันที่สิบเจ็ดนะครับ
ก็ ก็ แต่ว่ามันมีทีมหาหมู่
มีอยู่คนเดียวเหรอ มีเหมือนกัน
กกอกกวนบุญผัวสูงเกษตรสมบูรณ์กกตูมเท่านี้แหละครับหาหมู่บ้านผมให้ โอเคครับ จะเปลี่ยนมาดีพี่
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กล้านะ เดี๋ยวหน้ามาแน่
แล้วไปจะเอาลงปก
ก็เอาเอาครึ่งก็ครึ่งกันได้เพราะว่าหมู่หนึ่งก็
ก็ให้ผู้ใหญ่พิจารณาอีกทีนึงครับ
ผู้เฒ่ามันหลาย
ครับ
หลายข้อมูล
ครับนั่นแหละเอาพิจารณาตามผู้เฒ่า ผมบ่รู้ว่าผู้เฒ่า
ครับ
หมู่หนึ่งหมู่ที่สี่บ้าน มีอยู่แต่ว่าเฮาบ่รู้จักซัมผู้ใหญ่เพิ่นดอก
สาม
ครับนะครับ กลับบ้านครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปรวมอีกนะครับ
เออถ่ายรูปรวมหน่อยมามา มาแล้วลืมแล้ว มามาครับมายูทูบเบอร์ เอาช่องเล็กๆมายูทูบเบอร์มา
ช่องเล็กช่องเล็ก
มามาจุดปวดตัวช่องเล็กๆมาเร็ว ช่องเล็ก เข้าแถวหน้าหน่อยมานี่ใกล้เข้ามาเข้ามามา
ช่องเล็กแต่ตัวใหญ่ได้ไหม
ได้ได้ได้
จานใจจานใจออกมา
ผมชอบเล็ก
ไม่ตัวแกใหญ่
มาทีหลังครับโคตรอายเลย
มาที่หลังค่ะจักรยานก็ไม่ถีบ
ไอ้ตัว
มามาวันนี้แต่ไม่ได้จีบแล้ว
ขอด้วยขอด้วย
เป็นเรื่องใหญ่
เดี๋ยวตุ้มตามอย่าสร้างภาพลูกอย่าสร้างภาพเดี๋ยวนอน
มันอุ่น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  ครบยังครับครบยังครับ เอา YouTube นับหน่อยครับมีกี่ช่องเนี่ย นับ
ห้าสิบครับห้าสิบ
มาแมงสาบ
ถ่ายยังถ่ายยังเนี่ย
เอ้า
มาแมงสาบมา
ผู้ใหญ่มีโทรศัพท์ไหมครับถ่ายให้
ลุงลุงจำได้แต่แมงสาบ
แมงอยู่เลย ไม่มีใครเหมือน
นี่ครับแมงดาแมงดาแมงดา
เหลืองอีกแล้ว
อะเอาเหลืองเรื่องของแกก็ไม่ได้มีคนของพี่ฮะ
อ่ะเดี๋ยว ไลค์ครับกดไลค์
กดไลค์นะครับกดไลค์แล้ว
ไลค์กดไลค์
อ่ะเดี๋ยวยังไม่ได้แคปรูปเลย หนึ่งสอง อ่าว่าไม่มองไม่เห็นไม่หมดเลย เอาเอาลุงพลคนเดียวพอละ หนึ่งสอง
อ่ะสู้สู้สู้ลมหนาว
หนึ่งสอง
เฮ้ยแม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวได้
ได้แล้วได้แล้ว พี่ได้แล้ว
ขอจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะ